ผมจะกลับส่งไปกลับคืนสู่ถิ่น
เนี่ยแข็งแรงเฮียมันดิ้นดึบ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 
เอ่อถ้ามันตาย
ตัวไหนเพลียหนูก็ไม่ให้
ถ้ามันตายเธอบาปฉันไม่บาปหรอก
หนูอะเฮียเนี่ยหนูใส่ขาวหนูก็ขาย
เออ
หนูก็บอกเฮียตรงๆตัวไหนกล้ามเดียวหนูก็ไม่ให้
ดี ดี
แฟนหนูเป็นแชมป์กระบี่มือหนึ่งนะคะ
ฮะ
ออกรายการกระบี่มือหนึ่งค่ะ
มามามาสู้หน่อยดิ
<laughs> เฮียบอกมาตู้หน่อยสิ
เออ
อ่ะอันนี้ห้อยหนูก็ไม่ให้อ่ะ
อืม โถ่ไอ้พวกนี้มันมองตาห้อยเลยอ่ะพี่อยากไปไหมพี่ อยากเรียกผมไหม ต้องไปได้เนี่ย ไปยัง ไปยัง ปุ้งปุ้ง <laughs> สวัสดี มาช่วยตัดได้ไหม
ไม่เข้าแล้วไปหาใช่
ขาขาขา ผมนั่งสบายสุดเพราะตรงนี้มันมีมีร่ม มา